ครับแล้วผมถ่ายไว้ให้ เดี๋ยวเครื่องหน่อยถ่าย
ครับหลังจากหวยรัฐบาลไทยออกนะครับเด้อ ครับก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ก่อนครับ เซียนนาดีกันมาตามเลขพ่อวิชัยนะครับเลขพ่อวิชัยหลังจากออก แตกสามตัวครับหกศูนย์ห้าครับ ครับเข้าไปตาม ตัวเลขแนวทางของพ่อวิชัยต่อนะครับต่องวดเลยครับ
อืม
ผู้มันเขียนระเบิดอันผู้คนไทยไว้ให้ไทยเขียนข้อมู
อืม
เรื่องเล่าเขาจะเสีย ให้วิ่งหาพ่อ
นี่พอได้บ่ก่อวังหัน
ไหน
ออกวังได้หันได้บ่หกศูนย์ห้า
โอ้ปูกูแก้วเขาเรื่อง
หาซื้อบ่ได้
ก็ยังว่าถึงทั้งบนทั้งล่างย้ายมันมาซื้อมาซุ่ม
โอ้ ยายเป็นผู้ซื้อบ่
ไอ้เขียนให้เราไปซื้อแล้วก็ไปหาซื้อเขาให้หาตัว
โอ้ยเนาะแต่
ตัวศูนย์ห้า
เขากล้องอยู่บ่
เสียดายเนาะ
บ้านนี้ตัวสิบหกเราก็ได้อีก
ครับ ถือทั้งบนทั้งล่างเลยแต่ว่าสามตัวได้บ่บันแตกบ่สามตัว
อืมถือตัวบนทั้งล่าง สามตัว
ครับ เอฟ ซี พอดีปอวิไสมาหาอยู่เงินเนาะ
บ่ได้บอกเล่านะ
โอ้เนาะ
ครับเนาะ
เขียนให้เราที่แรกมันเป็นศูนย์ห้าศูนย์
แตกสามตัวเลย
ครับ
หกศูนย์
ปอวิไส
ครับ
สาม
หกห้าศูนย์มาพอให้
เออหกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้าพะนะตรงตรงเลย
หกศูนย์ห้าบ่
ให้วิ่งหาความ
โอ้ยบ่ได้มาติดตามให้ เอฟ ซี เนาะอันนี้เซียนนาดีมา
ก็อย่าไปหาหน้าคนนี้วัน
มาลุ้นหวยรัฐบาลไทยอยู่บ้านพ่อเตรียมกับพ่อพ่อพ่อ วิชัยพอดีครับ
หันหันไทยแล้วมันจะบ่ได้ซื้อดิ
โอ้ตัวตัวตัวเสียดาย
เออบ่ซื้อ
อีหลีเด้เฮาไปซื้อเดี๋ยวก่อนเฮ็ดแล้วเฮาไปซื้อเดี๋ยวก่อน
ครับจังค่อยไปอันอัดคลิปแล้วจังค่อยไปซื้อไว้
พอเจ้าเฮ็ดอันมาก่อนบ่ มา
ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวแหลมครับผมครับ แล้วก็ครับผมก้าวพารวยครับพี่น้องพาพี่น้องมาติดตามเบื้องตัวเลขแนวทางนะครับเนาะของ
นั่น
เบิ่งสูตรพร้อม
พ่อวิชัยครับพี่น้อง
ซื้อสามหกสามแปดสามศูนย์พ่อ จบ
โอ้บน
งวดที่แล้วแตกสามตัวตรงๆด้วยพี่น้อง
จักสิบนเสร็จล่างเดี๋ยว
เออ
ครับผม
เฮ็ดตัวนี้ก่อน
เออเอาเขียนเอาไปก่อนพอสูตรล่างก่อน
หก ศูนย์ห้าครับพี่น้อง
เอาล่างไปก่อน
ต้นหกอยู่เนาะ
พ่อวิชัยปล่อยเมื่อวานโค้งสุดท้ายพี่น้อง
วันที่หกอยู่เนาะ
เออเออสิบหก
ครับ สำหรับครับผมงวดประจำวันที่สิบหกนี้ครับพี่น้องห้ามพลาดครับผมกับตัวเลขแนวทางครับผมของพ่อวิชัยล้านแตกครับผม
เอาสูตรล่างก่อนเพิ่น
ทั้งหมดทั้งล่างยังกันนี่แหละ
พี่น้องมาเบิ่งตัวเลขแนวทางไปพร้อมๆกันนะครับเนาะ ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วห้ามพลาดคลิปตัวนี้นะครับ
ตัว ตัว ตัวมันคือกันตัวใดบัดเอา
ออกแล้วเรียกงวดนี้ก็ได้
ครับ คิดว่าอยากน้ำพัดลมนี่เนาะ
ตัวเลขล่างตัวเลขบน แต่มากมันเป็นบนเป็นล่างนั่นแหละแต่ว่าเขาเขา
อืม บทล่างเขาก็
เขาจับสามกับสี่ งวดที่มานี่
จับสามกับสี่ติ
โอ้
จับสามหก สามแปดสามศูนย์
สามหกสามแปดสามศูนย์
เออ
อ่ะพี่น้องเบิ่งน้ำกันครับผม
สาม ศูนย์ สามแปด
อย่างมีแต่อย่างละสามตัวคือเขา
อย่างละสามเนาะพ่อ
สามหก
เออ
อืม
นี่เขาเป็นสี่
ทั้งนี้เลยพอ
ครับมาแล้วครับ อันนั้นเลข
ตัวนี้เขาจับสี่
บนนะครับ ส่วนที่ พ่อวิชัยเขียนให้ก่อน
ตัวนี้
อืม
เดี๋ยวสรุปให้พี่น้องเบิ่งกันอีกที
สี่
สี่
นะครับเนาะ
เก้า
เก้า สี่เจ็ด
สี่เจ็ดบอกว่าดีกว่าสี่เจ็ด
เออสี่เจ็ด
อืม
ตัวนี้เป็น
อ๋อเบิ่งกันชัดๆพี่น้อง
มันจะเป็นสี่ศูนย์ก็ได้ดิ ตัวนี้เบาละมันสีแว่มานี่มันแว่
เออแวะมาหาตัวสี่เก้า
เออมันสีแว่มาสี่ แต่ว่าเลขเขามันมันสิบ่จับทั้งดอกมันสิจับทั้งทั้งข้างกับตัวไต
สี่เก้าสี่เจ็ด อืม
เอาสี่หนึ่งไปก่อน
สี่หนึ่ง
เอาเรื่องสี่เข้ามาอีกตัวหนึ่ง
เออเออ
มันมีอย่างละสามตัว
พอให้ยับแห้งแล้วขึ้นไปหมองเก่า
อืม
แต่ว่าเป็นบนเป็นล่างบ่สั้นพิจารณา
มองเอฟซีบ่เห็น
แม่นแต่เอาไปเบื้องต้นก่อนเนาะพ่อเนาะ
แต่ว่ามันเฮ็ดเลขประกอบอีกตัวนึงเด้เออเฮ็ดเลขประกอบอีกตัวนึง
อืม สามกับสี่
อืม
โอ้ยมันบ่ได้เอาหลักฐานเก่ามาให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะเขาคักเขาเนี่ย แตกสามตัวเต็มๆเนาะ เอฟ ซี เนาะ
เลขตัวนี้ มันจะเป็นแปดสามศูนย์ก็ได้
ครับ
ตัวตัวนี้ดิ มันจะเกี่ยวไปเกี่ยวมาอย่างที่เด็ก
เขียนใน เอฟ ซี เลยพอฟันสามตัวจักตัวนะพ่อ
อืม
มันมีอย่างละสามตัว
อืม
ครับครับ
วันนึงก็มีศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกมันบ่จำ
เออ
ครับ
นั่นนี่เนาะ
อืม
ส่วนเลขสามตัวเราถ้ารอเอาโค้งสุดท้ายบ่
เออ
บ่ฟันลงไปเลยพ่อจัก
บ่
ฮะ
ตัวเลยพ่อ
เลขสามตัว
ครับ สามตัวนะพ่อ
เออ
อืม
ห่วยมันแม่นคันบ่ท่าเอาโค้งสุดท้าย
แต่ว่าเขา เขาไปซื้อเลยกัน
เอาดิ
ติ
ดิ
ฮะ
แล้วท่านเขาจะกันเขาไว้ดิ
ครับ
เห็นบอกว่ากันตัวหาศูนย์เขา
ครับ
เขากันกลับเลยตัวหาศูนย์เขา
โอ้ยเสียดายมาตาม
หาซื้อบ่ได้ไปศูนย์ห้าซั่นเนาะ
ตัวหาศูนย์ตัวหาแปดเขากันกลับเลย
เลข
ซื้อบ่ได้เขาบ่ให้
อืม
บอกเชื่องใจคือกัน
บอกกันอยู่มื้อเช้าน้อยศูนย์ห้าเขาบ่ขาย
เขาบ่ขาย
โอ้บ้านหนองหลักคือบ้านหยังก็พ่อว่า
บ้านน้องรัก
อันเลขคู่นี่พ่อไปปล่อยบ้านหนองหลัก
บ่ยตั้งแต่มื่นแจกเขามาถอดชิท่าพุ่น
โอ้ยเนาะ
อืม
มันเป็นจังซี่เฮ็ดเลขปั๊บมาฝัน เนี่ยง่วน
ครับ
ซื้อมาร้อยหนึ่ง อายิท่าว่าพ่อลุง เฮานั่นปันคนละครึ่ง
เออ
บ่ให้ดอก บ่ให้ข่อยก็เอา
อืม
มันเป็นหาศูนย์คือศูนย์หาสูบอกว่าจังซี่
โอ้ปันผู้ละครึ่ง
ให้กูศูนย์จังซี่แต่ก่อนเป็นศูนย์หาบอกว่าจังซี่
ครับ
ก็เลยเขียนให้หน่อยเลยนะ มันเป็นศูนย์หากับหาศูนย์ในสูกูศูนย์นี่คนแล้วมา ปันเนี่ยหัวกูเลยว่าจังซี่
ฝัน ฝันแม่นพร้อมเนาะอีพ่อนี่
แต่ว่าฝันว่าได้ไก่อัน
อันเรื่องไก่สองคอก
ติดเนาะ เออไก่สองคอกนั่นอันนั้นมัน
เออ คอกเก่าคอกเก่าคอกใหม่นะ เขามาเล่นเจ็ด
อืม
อันนี้มันออกเจ็ดสองตัวเก่านะแต่ว่าเลขว่ามันเขียน
ครับ
เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดง่ายกว่าเก่าอยู่
งวดนี้เฮ็ดง่ายบ่งวดนี้
เฮ็ดง่ายกว่าเก่าต้นว่าเป็นตัวเก่าเนาะ
อืม
แม่น
ตัวใหม่เป็นตัวบ่ใช่
อืม
แม่น
อันเอางวดเก่ามันนั่นที่พ่อจับศูนย์
แล้วก็ศูนย์อยู่กลางเนาะ
มันศูนย์อยู่กลางนี่เนาะ
อืม
แต่พอให้มันมันจังได๋อันเอฟ
เขาตั้ง
ซี
เขาตั้งอัน
เอาใบไม้พ่อมันจะเลิกกันเอาใบไม้ไว้พี่น้องเอฟ
เขาเขาเฮ็ดใช้หมดเก่าเขาก็ได้
ซี
เอองวดเก่ามันมันมันเข้าจังไดนะ เอฟ ซี อยากเบิ่ง
มันก็เข้ากลางหั่นล่ะ
อืม
นะ
งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้
พี่น้องเอฟซี
งวดที่ผ่านมาหั่นบ่
มาเบิ่ง
เออ
งวดที่ผ่านมามันเป็นสามศูนย์เลขล่างแม่นบ่
ครับผมสำหรับงวดที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะครับ
ครับ
เลขล่างเป็นสามศูนย์
พ่อเพิ่นสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะสำหรับ
มันเป็นสามศูนย์นี่เนาะ
พี่น้องที่บ่เห็นตัวเลข
เออสามศูนย์
เขาก็ตั้งศูนย์ไว้นี้
แนวทาง
อืม
ก็ตั้งหนึ่งนี้ เนี่ย
สอง
เป็นคือเก่าหั่นล่ะก็มาเฮ็ด
สาม
ครับ
เอา
สี่
หันเฮาหัน
ห้า หก
นี่ตัวแปดเขาเล่นตัวนี้เห็นบ่นี่
เออเออ
เขาเล่นตัวแปดนี่นี่
ครับ
อืม
บานี่ตัวนั้น มันเป็นสองมันบ่
เออเจ็ดสอง
เอ่อมันเป็นเลขบนที่บัน
เออเลขบน
เบิ่งกันชัดๆนะพี่น้องเนาะ
มันเป็นเลขบนที่นี่สองนี่
เอออันนี้งวดเก่า
งวดเก่า
สองสาม
สองสามแล้วก็สี่ตัวนี้
สี่
ก็ห้าตัวนี้
ห้า
หกตัวนี้ เจ็ด
อืม
แปด เก้า
เก้าศูนย์โอ้นี่นี่
ศูนย์โอ้ นี่
นี่เลขนี่เลขบนดิ
อืม
ครับ
เออเออ
เลขบนนี่
อันเลขบนเฮ็ด
เขาจับบานนี่เขาจับตัวนี้ดิ
เออ
จับปั๊บมานี่
เออ
จับตัวนี้ จับตัวนี้จับตัวนี้เท่านี้เลขเขา
อืม
อืม
ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด
ตัวนี้เออเริ่มมั่นใจว่า
กับศูนย์
พิจารณาแล้วเลขนี่มันต้องเป็นหกศูนย์ห้า
อื
อืม
วางสิเห็นบ่
มอืม
อืม
สู้นี่ไปแก้วอย่างนั้นละ
โอ้ยเนาะ
เสียดายเสียดายแจ้งพี่น้องเอฟ
สูตร
ซี ครับผมเมื่อวาน
อืม
เออ
นี่บ่ได้ไปอีหลีครับ
เก่าดั้งเดิมครับ
เมื่อวานนี้
นี่ลาบานนี่มันเป็นจังซี่แล้วเขาก็พิจารณาออกอยู่บ่
ครับ
ตัวนี้เป็นเลขบนตัวนี้เป็นเลขบนล่ะนี่ นี่ตัวเป็นเลขบนล่ะนี่
เออตัวนี้เนาะ
เออตัวนี้เป็นเลขบนละมันจะเป็นบนเป็นล่างกันเลยดิ
ครับ
อืม
ตัวนี้มันเป็นหกแล้วนะมันเป็นหกหนึ่งแล้วบานมันจะมันเป็นสี่นี่นะมันจะเป็นสี่หยัง
โอ้
สี่นะ
เบิ่ง
เออ
เขา
นำกัน
ห่วย
สิจับยางละสาม
เขาตาม
สี่เก้า
ตัว
ตามที่พ่อเขียนให้นี่แหล้ว
สี่ อืม
ครับ
แล้วกันนั่นละเขา
อืม
สี่เก้า
ก็จับเขา
ตามนี้นะ
สี่เจ็ด
จับแปดห้าแปดสามนี่แปดหนึ่งนั่นบ่
ครับ
อืม
มันไปออกคุณเบิดเด้ก็ยังบอกว่ามันออกแล้วมันบ่ออกอีดีก็ยังบอกอยู่
ครับ
<laughs> จังจัง
เฮ้ยเนาะ
อืม บ้านนี่ตัวเขาเล่นหนัก
เอาสามตัวตรง
เขาเล่นตัวนี้ มันเป็นหกสามก็ได้หกยังโอ้เป็นสามยังก็ได้เนี่ยสามแปดสามศูนย์ก็ได้
สามหก
แปลว่าเด่น
ๆอืมอืม
เลขบนรอบสิมาเด่นสามบ่
ไม่เล่นสาม
พอ
สามกับสี่
เด่นสามนั่นคือสามหกพี่น้อง
ตัวนี้เป็นสี่
เออ
ระวังไว้เลยครับ
เออ
อืม
สำหรับเลขสามหก
อืม
โอ้ยบัดนี้แม่น
อืม เบิ่งได้ที่อันนี้
มันก็มันก็พิษยากอยู่ดอกเลขเขา
อันเก่านะครับเนี่ยอันเก่าพอแล้วจับศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดให้นี่
อืม
งวดที่ผ่านมาเนี่ยลอกเลขออกเจ็ดสองเอาสองมาเฮ็ดเลขไทยเลขไทย
อืม มันมา เอาสองมาเฮ็ด
ครับ
เออ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดไปเฮ็ดคือพอแล้วเฮ็ดนั่นนะครับ สูตรของมัน สูตรเลขเนาะครับเนาะ
สูตรของมันสูตรนึงสูตรนึงมันเป็นจังซี่ได้แต้มบ่
เออ อันนี้เอาเลขล่างมาเฮ็ด
ไม่แต้ม
ฮะ
มันมันเป็นมันเป็นสองสูตร
อืม
สูตรนึงเขาจะตั้งสองไว้ ตั้งสองไว้เด้ สองอยู่นี่
เออเอาเพชรคำนะ
สาม
อืม
มาสองแล้วสาม
สี่
บ่แม่นมันตกเป็นสามเอาสี่ใช่นี่
เออสี่น่ะ
ห้าหกอยู่นี่
อืม
เจ็ดอยู่นี่แปดอยู่นี่เก้าอยู่นี่ใช่หน้า
อืม อืม
บ้านเอาเอาตัวนี้ลงมานี้
สามหัน
เอาตัวนี้มานี้
อืม
นี่เขามาหนักตัวนี้เลขนี่มันหนึ่งหันนั่นบ่
อืม ครับ
อืม
ใครว่าเขาเฮ็ดได้สูตรนี้เด้เขาเฮ็ดได้สูตรนี้เด้
อืม
นี่ มันไปออกแม่มันเสียทั้งคุณเนาะ
แต่ว่าสูตรสูตรนี้บ่เก่งเนาะบ่เก่งปานซุ่มนี่
บ่บ่บ่เก่งที่สุดนั่น
เออซุ่มนี่เก่งกว่าสูตร
สูตรค่อยใหญ่ๆกินสูตรนี้เฮา
ครับ
สูตรนี้ละ
อืมเอาสูตรนี้ละเออเอา
บ่ต้องเอามาบ่ต้องเอามามั่ว
เอา เอฟ ซีเบิ่ง
แล้วผู้ใดสิมาว่าได้ก็อย่าไปโฆษณาคน
เอา โอ้เดี๋ยว
ยังไง
<laughs> ชื่อเลือด
มาแล้วเขียนเขียนบัญชีก่อนเนี่ยเอาคิวอีกแล้วว่าเข้าสามตัว
ครับ กะรอบวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับของพ่อวิชัยครับนี่ตัวจริงเสียงจริงของพ่อวิชัยครับ เราจับคู่ให้ทั้งสูตรบนสูตรล่างนะครับ สูตรบนมีสี่เก้าครับอยู่เหนียวมือเพิ่นบังไว้ยักน้อยครับสี่เก้าแล้วก็สี่เจ็ดสี่หนึ่งนะครับสูตรบน ส่วนสูตรล่างสามศูนย์สามแปดสามหกนะครับเด้อ
บ่ผิดดิน่ะ
ครับ
ตัวนี้ล่างดิน่ะตัวนี้บนดิน่ะมันสิห้วย
เด้
เอาบนล่างนะ
แม่นแม่นผมเอาถืออยู่
อืม
ที่
ครับส่วนสูตรล่างก็สามศูนย์สามแปดสามหกนะครับ
เออ
ครับเลข
ล่างมัน
เลขเงินล้านพ่อวิชัยครับแตกสามตัวตรงๆเลยครับ
สวัสดีครับ
บัดดีบัดดี
ป้าขึ้นโชคหมานคักแต่
ครับ ครับบอก
มันจะได้เขามาให้
ฮะ
ไปซื้อมาได้ถึงจะย่าย
เอาอันนี้ก็บ่ได้ไปมื้อเช้าก็บ่ให้
ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อวิชัยเด้อ
ย่ายได้เบิดย่ายได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าเขาบ่ได้เขาบ่ให้คือคืออะไรกัน
เอาพ่อพ่อหวัดดีครับผม
บัดดีบัดดีบัดดี
สรุปเรียบร้อยแล้วครับ
เอา
ครับก็
ไว้เจอกันเดี๋ยวพอ
ครับให้ เอฟ ซีเฮาก็เอาไปรุ่นไปเสี่ยงด่วนๆเลยนะครับเด้อรอบต่องวด
ไปหาซื้อเดี๋ยวกันเดี๋ยวพอไม่ยากไร เลขเขามันไม่ยากหรอก
ครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ